สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ กับช่อง Aconatic Channel
Channel วันนี้นะครับจะมาเจอกับทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ สี่สิบเก้า ยู เอส ห้าสามสี่ เอ เอ็น นะครับ เป็นรุ่น Netflix ที วี รุ่นนี้นะครับ ได้ license จาก Netflix ด้วย หน้าจอ สี่สิบเก้า นี้นะครับ ให้ภาพ โฟร์ เค เลยนะครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาไอเทมดี ไอเทมเด็ด และฟังก์ชันที่จัดเต็ม เราขอแนะนำนะครับ สี่สิบเก้า รุ่นนี้นะครับ ที่ดีไซน์ออกมานะครับเป็นสีดำบางเฉียบที่ทำให้ดูหรูหรานะครับ และด้วยขาตั้งของเราเนี่ยออกแบบมาให้มันเป็นทรงกิ่งไม้นะครับทำให้เราดูแข็งแรงทนทานนะครับสำหรับเหมาะกับการใช้งานครับผม
เรามาดูฟังก์ชันนะครับ ของรุ่นนี้เป็น Smart ที วี นะครับ ที่มีระบบปฏิบัติการเป็น Linux โอ เอส นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์มากมายนะครับ ราคาพิเศษเพื่อคนไทยนะครับ
บอกได้เลยครับว่าสไตล์เขาโดดเด่นมากเลยครับ และเต็มอิ่มนะครับไปด้วยกับความบันเทิงนะครับ มีความคมชัดสีสันสดใส ดูสมจริงและเป็นธรรมชาติ ความละเอียดนะครับเขามาถึง ยู เอช ดี โฟร์ เค นะครับ หรือเทียบเท่ากับ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซล ที่สามารถให้ความสมจริง ประมวลภาพเร็ว แรง ลื่นไหล เพิ่มอรรถรสให้แก่การรับชมครับ
สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ คุณภาพเสียงยอดเยี่ยม รองรับ Wi-Fi นะครับ รองรับการเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ มีช่อง ยู เอส บี สอง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สาม ช่องนะครับ และยังมีช่อง วี จี เอ เอ วี แล้วก็สายแลนอย่างละหนึ่งช่องครับ
นอกจากนี้นะครับเรายังเอาใจสำหรับคอหนังหรือว่าคอซีรีส์นะครับที่นะครับคุณลูกค้าสามารถเข้าถึงนะครับการใช้งาน Netflix YouTube และ Prime Video ได้ง่ายๆแค่บนรีโมทนะครับอ่ามันง่ายมากเลย และยังไม่พอนะครับเรายังรองรับการ cast YouTube นะครับบนสมาร์ทโฟน หรือถ้าคุณลูกค้าต้องการสะท้อนหน้าจอนะครับสามารถสะท้อนหน้าจอผ่านแอป Screencast หรือ Smart View ได้ง่ายๆอีกด้วยครับ ซึ่งรายละเอียดและโปรโมชั่นอื่นๆนะครับคุณผู้ชมสามารถสอบถามเข้ามาทางช่องทาง Inbox นะครับ Facebook Fanpage Aconatic World นะครับและวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดนะครับกับคลิปวิดีโอถัดไปของเรานะครับวันนี้เราสองคนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ